بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอความสันติความเมตตาความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับพี่น้องชาวรอมฎอนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มาคุยต่อนะครับเรื่องของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลนะครับ การศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยเมื่อวานนะครับเราก็ได้คุย ไปแล้วนะครับว่าจะต้อง มี4ประการนะครับ นะทบทวนนิดนึงนะครับอันที่หนึ่งก็คือจะต้อง เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่นะครับ เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าอัลลอฮ์ ตะอาลา ส่งรอซูลมาทุกประชาชาติ นะครับเพื่อที่จะให้เรียกร้องประชาชาตินั้นๆไปสู่การภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียว และมาเรียกร้องให้สู่การปฏิเสธสิ่งสักการะอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ นะครับ ข้อที่สองก็คือศรัทธา ไป ตามรายละเอียดที่เรารู้นะครับที่พระองค์ได้กล่าวชื่อเอาไว้เราก็ศรัทธาไปตามชื่อเหล่านั้นนะครับส่วนที่พระองค์ไม่ได้บอก เราก็ศรัทธาโดยภาพรวม นะครับนะ แล้วก็อันที่สามก็คือ เราเชื่อ สิ่งที่ บรรดารอซูล ได้บอกเอาไว้นะครับ เราเชื่อในสิ่งที่มีรายงานถูกต้องนะครับที่ไม่ถูกต้องเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่จะต้องปฏิบัติไปตาม บทบัญญัติของรอซูลที่ถูกส่งมา ให้กับ พวกเรานะครับให้กับประชาชาตินั้นๆนะครับและพวกเราก็คือ ประชาชาติของเราก็คือมนุษยชาติทั้งหมดก็ในยุคเราก็คือให้ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถูกส่งมาให้กับมนุษย์ทั้งมวลนะครับ นั่นเป็น บทสรุปของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลนะครับมาดู รายละเอียดนะครับนะราย ละเอียด เมื่อวานนะครับเราได้คุยถึง นะครับ ถึงมาสุดท้ายอยู่ที่ข้อพิเศษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ว่าที่เป็นข้อพิเศษที่ไม่ให้กับนบีท่านอื่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดเราเนี่ยถูกส่งมาให้กับ มนุษย์และยินนะครับให้เผยแพร่ศาสนากับมนุษย์และยินนะครับนะ คน อาจจะมีหลายๆคนยังไม่รู้จักยินนะครับนะ ยินนี่ก็คือ เมื่อวานก็ได้บอกไปนิดนึงนะครับว่า เป็นสิ่งที่พระองค์สร้างมาจากไฟนะครับแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับอัลลอฮ์สร้างให้มนุษย์ มองพวกมันไม่เห็นแต่พวกมันนั้นมองมนุษย์เห็นแล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่สามารถเข้าสิง ในร่างมนุษย์และสามารถที่จะคอนโทรลมนุษย์ได้ นะ อย่างพวกพยาธิเนี่ยที่เข้าในตัวมนุษย์อันนี้มันเข้ามาหากินเฉยๆมันไม่ได้เข้ามาควบคุม นะครับไม่ได้มาควบคุมมนุษย์สิ่งที่เข้ามาแล้วก็ควบคุมมนุษย์ได้ นะครับประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกยินนะครับอันนี้มันสามารถเข้าร่างมนุษย์ได้นะครับเพราะว่าพระองค์อัลลอฮ์สร้างมาเป็นธรรมชาติของพวกมันที่อัลลอฮ์สร้างมาอย่างนั้นนะครับและพวกมันก็จะต้องศรัทธา นะครับจะต้องศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นกันนะครับ นะศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นกันฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยถูกส่งมาให้มนุษย์และยินนะครับนะมาสอนศาสนาให้มนุษย์สักการะต่ออัลลอฮ์องเดียวและสอนให้ยินนั้นสักการะต่ออัลลอฮ์องเดียวเช่นกันนะครับนะ แล้วก็ข้อพิเศษของท่านนบีเมื่อวานก็บอกไปนะครับข้อที่สองก็คือ อัลลอฮ์ให้การช่วยเหลือ นะครับเหนือศัตรู นะครับให้ศัตรูมีความกลัวก่อนที่จะมาพบกับท่านนบีเป็นระยะเวลา1 เดือน นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือถูกทำให้อะไรนะ แผ่นดินนี้ถูกทำให้เป็นมัสยิดและสะอาดนะครับหมายความว่าบนพื้นดินพื้นหญ้าพื้นหินพื้นทราย ที่เป็นพื้นผิวโลกนี้นะครับนะถือว่าสะอาดทั้งสิ้นนะครับสามารถ ที่จะละหมาด นะครับท่านนบีได้บอกว่าเป็นมัสยิดเป็นมัสยิดวะตอฮูรอนะครับเป็นมัสยิดก็คือเป็นที่ละหมาดได้นะครับเราไม่ปูผ้าปูเสื่ออะไรก็สามารถละหมาดบนพื้น ดินพื้นทรายพื้นหินพื้นหญ้าได้นะครับนะ มันแค่ พื้นดินก็อาจจะแค่ เปื้อนฝุ่นดินก็ไม่ถือว่าเป็นสิ่งสกปรกตามศาสนาบัญญัตินะครับนะเปื้อนทรายเปื้อนเศษหญ้าอะไรเหล่านี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็สะอาดนะครับถ้าเราไปเห็นที่ไหนเราจะสงสัยว่าสกปรกหรือสะอาดเนี่ยเราจะต้องมองว่าสะอาดเพราะว่าพื้นฐานเดิมอัลลอฮ์สร้างมาสะอาด นะครับ นะ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือทรัพย์เฉลยก็เป็นที่อนุมัติ นะครับแก่ท่านนบีนะครับไม่เคยอนุมัติ มาก่อนนะครับทรัพย์เฉลยก็คือทรัพย์ที่ยึดได้จากสงครามนะครับ นะ แล้วก็ ข้อที่5ก็คือ ท่านนบีนั้นก็จะได้รับชะฟาอะห์ ที่ยิ่งใหญ่ นะครับคือในวันพิพากษาเนี่ยอัลลอฮ์ จะ ไม่สอบสวนและไม่พิพากษาใครจนกว่าท่านนบีนั้นจะไปขอต่ออัลลอฮ์ นะครับเป็นเกียรติอันสูงส่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เมื่อวานก็มาจบแค่นั้นนะครับ ต่อวันนี้ก็คือ การศรัทธาต่อรอซูลนะครับข้อที่3นะครับที่บอกว่าต้อง เชื่อสิ่งที่ถูกต้องจากข่าวสารของบรรดารอซูลนะครับก็คือข่าวสารของบรรดารอซูล ถ้าเป็น คัมภีร์ก่อนๆนะครับนะรอซูลก่อนๆอาจจะ ถูกบันทึกมาในคัมภีร์ก่อนๆโน้นก็ต้องไปดูว่าคัมภีร์นั้นถูกสังคายนา ไป แล้วหรือยังด้วยส่วนใหญ่ก็คือไม่ใช่แล้วหรือยังหรอกคัมภีร์ก่อนก็ถูกสังคายนาไปแล้วแต่ว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่มันเป็นข้อมูล ความจริงอยู่ ที่มาจากอัลลอฮ์อยู่นะครับก็อันนั้นถ้าเราตรวจสอบข้อมูลว่ามันใช่ก็ให้เราเชื่อนะครับ นะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เชื่อนะครับแต่ที่สำคัญก็คือตรวจสอบว่า ถ้าใช่เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับเพราะอัลกุรอานเนี่ยมายกเลิกคัมภีร์ก่อนๆแล้วก็มารับรองความถูกต้อง สิ่งที่ เป็นความถูกต้องของคัมภีร์ก่อนๆนะครับนะแล้วก็มาดู ข้อที่4ก็คือว่า ต้องปฏิบัติตาม บทชะรีอะห์เรียกบทบัญญัตินะครับของรอซูล ที่ถูกส่งมาในยุคนั้นๆนะครับนะส่วนในยุคเราก็คือจะต้องปฏิบัติตาม บทบัญญัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นนบีท่านสุดท้าย นะครับ ไม่มีนบีหลังจากนี้อีกแล้วนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮ์ส่งมาเนี่ยเป็นท่านสุดท้าย นะครับพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่า ฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนะฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะญะระบัยนะฮุม ซุมมะลายัจิดูฟีอันฟุซิฮิมฮะรจัมมิมมากอฎอยตะวะยุซัลลิมูตัสลีมา นะครับ ขอสาบานต่อพระผู้อภิบาลของเจ้า ว่าพวกเขาจะยังไม่ศรัทธาจนกว่า พวกเขาจะให้เจ้าตัดสินในสิ่งที่พวกเขาได้ขัดแย้งกันนะครับ หลังจากนั้นเขาจะไม่พบว่าในจิตใจของพวกเขานั้นมีความคับอกคับใจใดๆนะครับในสิ่งที่เจ้าได้ตัดสินไปและพวกเขายอมรับโดยดีนะครับอันนี้ก็คือว่า ทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนะ มันจะแย้งกับความรู้สึกก็ตามนะครับเดี๋ยวเราเรียนไป นะครับเรามีความรู้ไปบางอย่างอาจจะแย้งกับความรู้สึกว่าทำไมศาสนาสั่งใช้แบบนี้แต่ว่า เรารู้สึกอะไรนะรู้สึกคับอกคับใจยังไงก็เราก็ปรับตัวเรา ไปน้อมรับสิ่งที่ท่านนบีสอน ไปน้อมรับบทบัญญัติของท่านนบีนะครับอันนี้ก็คือผู้ที่ศรัทธานะครับ จะปฏิบัติตามบทบัญญัตินะครับเนาะ เช่นบทบัญญัติว่า หลายคนก็อย่างเมื่อก่อนอาจจะไม่เคยคลุมฮิญาบพอมารับอิสลามก็คลุมฮิญาบนะครับก็น้อมรับนะครับส่วนผู้ชายก็ต้องปกปิด เขาเรียกปกปิดเอาเราะห์ของร่างกายผู้หญิงกับผู้ชายให้ปกปิดไม่เหมือนกันนะครับ กติกานะครับของผู้ชายนั่นก็คือให้ปิดระหว่างสะดือถึงเข่านะครับนะผู้ชายก็อย่าไป นุ่งกางเกงขาสั้นนะครับให้นุ่งกางเกงที่เลยเข่าลงไป นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าภาคบังคับเนี่ยจะต้อง ข้างบนจะต้องปิดสะดือข้างล่างจะต้องปิดเข่านะครับใน ระหว่างนั้นจะต้องปกปิดนะครับส่วนเรื่องของการปกปิดที่เป็นมารยาทก็คือต้องสวมเสื้อต้อง กางเกงหรือว่า เสื้อผ้าที่นุ่งเนี่ยก็อย่าให้อะไรนะอย่าให้มันสูงกว่าหน้าแข้ง นะครับนะผู้ชายนะแล้วก็อย่าให้ต่ำกว่าตาตุ่ม อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์นะครับแห่งมารยาทการแต่งตัว นะครับนะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือจะต้องเลยเข่าลงไปแล้วก็ ปิดสะดือถึงเข่าเนี่ยต้องปิดสำหรับผู้ชายอันนี้ เป็นการ เป็นฮิญาบของผู้ชายนะครับไม่ค่อยได้คุยกันบางคนผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจ โดยส่วนใหญ่ก็ผู้ชายก็ไม่ได้ ก็ไม่ค่อยมีใครนุ่งกางเกงขาสั้นกันอยู่แล้วก็เลยอาจจะว่า อาจจะฮิญาบของผู้ชายส่วนการปกปิดสิ่งพึงสงวนของผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพูดถึงจะพูดฮิญาบของผู้หญิงนะครับฮิญาบของผู้หญิงก็คือจะต้อง ปกปิดทั่วร่างกายยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือนะครับอันนี้ ก็อาจจะไม่คลุมผ้าแบบที่เราคลุมก็ได้นะครับเราจะดีไซน์ เป็นหมวกดีไซน์เป็นอะไรมาก็ได้นะครับให้มีการปกปิดร่างกายก็แล้วกัน นะครับนะ อันนี้ก็อะไรนะ อันนี้ บางครั้งเราอาจจะลำบากใจนะครับแต่ว่าพอเรามารู้ว่าเป็นหลักการของศาสนาเราก็ยอมรับโดยดีอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในความถูกต้อง นะครับนะ อันนั้นก็คือ4ประการที่ เป็นอะไรนะการ ศรัทธาต่อบรรดารอซูล มาดูผลลัพธ์ของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลนะครับมีผลลัพธ์มากมายนะครับก็ ในนี้จะเขียนให้ 2-3 ข้อนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ย เรา เรารู้ถึงความเมตตาของอัลลอฮ์นะครับการเอาใจใส่ของพระองค์ที่มีต่อปวงบ่าว นะครับโดยที่พระองค์ได้ส่งรอซูลมาให้ปวงบ่าวเพื่อที่จะ ชี้นำนะครับ เพื่อที่จะ นำทางไปสู่แนวทางที่ เที่ยงตรงนะครับ พระองค์อัลลอฮ์ ตะอาลาได้ให้รอซูล ได้ชี้แนะวิธีการสักการะต่ออัลลอฮ์นะครับ นะเพราะว่าสติปัญญาของมนุษย์นั้นนะครับจะเข้าไม่ถึง นะครับ นะเราไปไม่ถึงนะครับวิธีการที่เราจะสักการะต่ออัลลอฮ์เราคิดไม่ออกนอกจากอัลลอฮ์ ได้สอนและก็ให้เราทำตามนั้นนะครับเช่นการละหมาดนะครับก็มีท่าทาง ที่ หลายๆท่าทางที่เป็นบทบัญญัติให้เราทำนะครับการชำระร่างกายก็ให้ล้างอวัยวะบางส่วนก็เรียกว่าการอาบน้ำละหมาดการทำวูดุเนี่ยนะครับก็มีเป็นการสักการะต่ออัลลอฮ์ที่ให้ชำระ นะครับร่างกาย นะครับ ในบางอวัยวะนะครับนะก็เป็นวิธีการนะครับที่อัลลอฮ์มีความเมตตาต่อเรานะครับที่ส่งบรรดารอซูลมาให้บอกวิธีการสักการะต่ออัลลอฮ์นะครับ เพราะว่าสติปัญญาเราไปไม่ถึงนั่นเองนะครับนะ ข้อที่สองเราก็จะได้ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับต่อความโปรดปรานอันนี้ที่อัลลอฮ์ได้ส่ง ทูตของพระองค์มาให้เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเราได้รู้จักพระองค์อัลลอฮ์นะครับเราจึงขอบคุณพระองค์นะครับอันที่สาม เราก็มีความรักต่อบรรดารอซูลที่อัลลอฮ์ส่งมานะครับแล้วเราก็ให้เกียรติยกย่อง ให้การสรรเสริญนะครับโดยเฉพาะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะต้องกล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการ อะไรนะสรรเสริญต่อท่านนะครับขอดุอาให้อัลลอฮ์ ให้พรต่อท่านเนี่ยเราจะต้องกล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเพราะบรรดารอซูลนั้นนะครับได้ยืนหยัดในการภักดีต่ออัลลอฮ์ได้นำสารของพระองค์มาให้พวกเราได้รับรู้ นะครับและก็ได้ชี้แนะปวงบ่าวนะครับนะ ปวงบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับให้ได้รู้ จาก การใช้ชีวิตได้รู้จักการสักการะต่ออัลลอฮ์นะครับให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง นะครับอันนี้ก็คือ เป็น อะไรนะบทเรียนนะครับบทเรียนวันนี้นะครับบทเรียนเกี่ยวกับ การศรัทธาต่อบรรดารอซูลซึ่งวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับนะวันนี้บทเรียนมีนิดเดียวนะครับนะมา พูดเพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะต้อง ขออำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ตอบแทนนะครับความดีทั้งหลายให้กับพวกเราชาวรอมฎอน นะครับและขอพระองค์ทรงให้พวกเรานั้น ได้เข้าสวรรค์และก็ห่างไกลจากไฟนรกนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์